อรรถกถาอิติวุตกะว่าเข้าไป ตอบอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้น ก็เพื่อจะแสดง นะก็เพื่อจะแสดงการเห็นเป็นต้น นะ นะ การเห็นเดี๋ยวเอาแปลเป็นต้นทีหลังนะนะ ตอนนี้เอาเอาตัวนี้นะเอาการเห็นตัวนี้ไปเข้ากับตังนะไปเข้ากับตังนะ อืมคือเอาไปเป็นวิเศษณะของเอาไปเป็นตัวขยายของทัศเสตุงไปเลย นะเพื่อจะแสดง การเห็นพระอริยะเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นต้น นะ ซึ่งเป็นเหตุนะซึ่งเป็นเหตุ ที่มีอุปการะมาก ในบัดนี้โอ้ลืมแปลเนาะ แปลใหม่แปลใหม่ บัดนี้ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้น ก็เพื่อจะแสดงการเห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้น นะที่เป็นเหตุ มีอุปการะมาก นะเป็นเหตุมีอุปการะมาก เห็นไหมก็คืออะไรนะ การเห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้น ชื่อว่ามีอุปการะมากด้วยเหตุใดเพื่อจะแสดงเหตุนั้นพระมีพระเจ้าจึงได้ตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้นนี้ก็ได้ เนี่ยธรรมดาสุดแล้ว แต่อย่าลืมแปลอีธานนี้ก่อนล่ะ <laughs> เออแปลแปลแปลล้มไม่ได้ก็แปลธรรมดาก็ได้นะแปลธรรมดาก็ได้ นะเวลาแปลก็แปลว่าเป็นเหตุก็คือแปลเป็นกรณสาธนะเนี่ยแปลตัวเนี้ยเป็นกรณสาธนะเลย นะที่เป็นเหตุมีอุปการะมาก เห็นไหม แปลเลยเป็นเหตุเลยแปลว่าเป็นเหตุไปเลยนะที่เป็นเหตุมีอุปการะมากเวลาแปลนะ ลองใหม่นะบัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้น เพื่อจะแสดง การเห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้น นะที่เป็นเหตุมีอุปการะมาก ที่เป็นเหตุให้มีอุปการะมาก แปลธรรมดาธรรมดา ถ้าจะแปลธรรมดาก็ธรรมดา ได้ไหม <laughs> โอ้โอ้ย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  อ้าวลืมมุดตังโอ้ ลืมมุดตังไม่มีใครทวงเลย เออ
ตรัสว่า
อืม อะไรนะแปลใหม่นะ แปลอะไรเนี่ย
บัดนี้
อ่าบัดนี้ การเห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้น อืม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่ามีอุปการะมากด้วยเหตุใด เพื่อจะแสดงเหตุนั้น พระองค์จึงได้ตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้นนี้ก็ได้ เอาทีนี้แปลล้ม บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่าตถารูเปเป็นต้น ก็เพื่อจะแสดง นะ การเห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้น ซึ่งอะไรซึ่งเป็นเหตุอะไร ที่พระองค์ตรัสว่าที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเหตุมีอุปการะมาก <laughs> ได้ไหมเนี่ย ที่พระองค์ตรัสที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเหตุมีอุปการะมาก ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเหตุมีอุปการะมาก แปลเป็นเหตุนะ ตอนนี้เป็นบทสรุปเป็นบทสรุป อันนี้โยก ก่อนจะแปลเป็นต้นก็แปลการเห็นก่อนเห็นใครก่อน
การเห็นพระอริยเจ้า
เห็นพระอริยเจ้าเหล่านั้นเป็นต้นนะก็แปลเป็นต้นทีหลัง
มีอุปการะมาก
ไม่รู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> อ้าวบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตถารูเป ได้แก่
พระเจ้า
พระอริยเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยศีลผู้เช่นนั้น นะเพราะว่าการเห็นการได้ยินและการระลึกถึงอยู่เนืองๆมีการเข้าไปหาและการเข้าไปนั่งใกล้เป็นอัต อัฏฐะแปลว่าเป็นอัตนะ อืม ต่อไปอีกเพราะฉะนั้น
เพื่อจะทรง
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่าเสวโตภชโตปยิรุปาสโต ก็เพื่อจะแสดง แสดงอะไรแสดงการเข้าไปหาและการเข้าไปนั่งใกล้นั่นแหละ นะไม่เท้าถึงไม่เท้าถึงอะไรไม่เท้าถึงการเห็นเป็นต้นนั้น นะไม่เท้าถึง อ่าไม่เท้าถึงก็คือไม่ไม่ลูบคลำนั่นเองนะไม่ลูบคลำก็คือไม่เท้าถึงนั่นเองไม่ถึงไม่เท้าถึงการเห็นเป็นต้นนั้น ได้ไหม นะตอนนี้ไม่ต้องแปลเป็นบทสรุปไปเลยนะผู้คบ ผู้เสพผู้คบผู้เข้าไปนั่งใกล้ เนี่ย แต่วีกทำไมต่อ จิกโยกุลบุตรทั้งหลายผู้มีศรัทธาอันเกิดขึ้นแล้วในพระอริยะเจ้าทั้งหลาย เพราะการเห็นการได้ฟังและการระลึกถึงอยู่เนืองๆ นะเข้าไปหาพระอริยะเจ้าเหล่านั้นแล้ว ย่อมเข้าไปนั่งใกล้แล้วก็ถามปัญหา นะได้สวนานุตตริยะ ยังคุณมีศีลเป็นต้นที่ยังไม่บริบูรณ์ย่อมให้บริบูรณ์เอามีอัดโอ้ยมีอัดมีแก้อัดด้วยโอ้มีอธิบายด้วยเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอ้ยลืมแปล <laughs> ได้ยังไงเนี่ย อธิบายว่าเข้าไปนะอธิบายว่าอธิบายว่า เนี่ยอธิบายว่า ต่อไปตรงนี้นะอธิบายว่า อืมจริงโยกุลบุตรทั้งหลายผู้มีศรัทธาอันเกิดขึ้นแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย นะเพราะการเห็นการได้ฟังและการระลึกถึงอยู่เนืองๆ อืมแล้วก็เข้าไปหา อืมเข้าไปหาพระอริยเจ้าเหล่านั้นเข้าไปนั่งใกล้แล้วก็ถามปัญหา ถามปัญหาเสร็จแล้วก็ได้สวนานุตตริยะ นี่คือเป็นวิเศษณะของกุลบุตรนะ อืม ก็คือผู้มีอนุมีสวนานุตตริยะอันได้แล้วนะอันนั้นนะ แปลแบบนั้นไม่ค่อยดีต้องแปลว่าได้เลย ได้อันสวนานุตตริยะ ยังคุณมีศีลเป็นต้นที่ยังไม่บริบูรณ์จักให้บริบูรณ์ได้ นะจริงอย่างนั้น นะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสคำเป็นต้นว่านะใส่บุคคลเข้ามา บุคคลผู้เกิดศรัทธาแล้วย่อมเข้าไปนั่งใกล้เข้าย่อมเข้าไปหา ครั้นเข้าไปหาแล้วก็ย่อมเข้าไปนั่งใกล้ อันนี้ก็เป็นอธิบายเพิ่มเติมเอาอโถอโถสระโอหายไปไหน อืม เห็นหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ่ามันมีบทมีมีบท มีตั้งอาจ มีตั้งอาจก็แสดงว่าแยกทีละบททีละบทนะเพราะฉะนั้นคำว่าแยกก็คือวิภาโค ข้างล่างข้างล่าง เพราะนั้นตั้งแต่นี่ไปมาตั้งแต่นี่มาเนี่ยเป็นของพาอัฏฐะ อัฏฐวิภาโคหมดเลยนะ เนี่ยเพราะมีบททั้งสามด้วยเนี่ยบททั้งสามคือบทอะไรบ้างบทเสวโต บทอะไรอีกบทพชโตแล้วก็ปยิรุปาสโตสามบทนะสามบทเพราะฉะนั้น ตั้งแต่นี้มาเนี่ยเป็นของ อัฏฐวิภาควิภาโคหมดเลยนะ เพราะนั้นก่อนจะแปลพวกนี้ก็ต้องแปลเข้าไปเข้าไปนะเข้าไปข้างใน บัณฑิตพึงทราบการจำแนกอรรถแห่งบทแม้ทั้งสามว่า ทีนี้ก็ มาจำแนกก็คือตั้งอรรถธรรมดานั่นแหละคำว่าจำแนกก็คือตั้งอรรถธรรมดานั่นแหละ นะตั้งอรรถธรรมดาไปทีละบททีละบทก็เรียกว่าจำแนกทีละบท บททั้งสาม บรรดาบทเหล่านั้นอ่าบทว่าเสวโต ความว่า เข้าไปหาตลอดกาลตามกาล หรือว่าเข้าไปหาตามกาลอันสมควรก็ได้กาเลนะกาลังแปลว่าตามกาลอันสมควรถ้าแปลโดยอรรถนะ ถ้าแปลแบบประโยคหนึ่งสองก็แปลว่าอะไรเข้าไปหาตลอดกาลตามกาล นะถ้าแปลประโยคห้าก็ต้องแปลว่า นะผู้เข้าไปหาตามกาลอันสมควรด้วยอำนาจแห่งการกระทำวัดและวัดตอบ อืม ตอบอีกตั้งอีกตั้งอัดเหมือนเดิมบทว่าพระชะโต นะความว่า นะผู้คบหา นะผู้คบหาด้วยอำนาจแห่งความภักดีด้วย ความรัก นะประพฤติรักก็คือความรักนั่นเองนะ นะด้วยความรัก ความรักความภักดี <laughs> เออเอาต่อไปอีก ทางอาทิเหมือนเดิม บทว่าปยุรุปาสโต ความว่าเข้าไปความว่า นะผู้เข้าไปนั่งใกล้ ด้วยการถามปัญหาและด้วยการกระทำตามข้อปฏิบัติ มีอนุอยู่ด้วยนะแปลว่าตามนะ กรณะแปลว่ากระทำด้วยการกระทำตาม กระทำตามข้อปฏิบัติ อาต่อไปอีกความบริบูรณ์แห่งวิมุตติญาณทัศนะ บัณฑิตพึงทราบโดยการเกิดขึ้นแห่งปัจจเวกขณญาณที่สิบเก้า อืมใครเรียนอภิธรรมมา ปัจจเวกขณญาณที่สิบเก้ามีเท่าไหร่นั่นเนี่ย <laughs> นึกว่าสิบหกซะอีกเป็นสิบเก้าเหรอ
เอ่อ มี อะไรอ่ะกิกิเลสละสี่กิเลสเหลือสี่แล้วก็โลกุตตรธรรมเก้าใช่ไหม
อ๋อ อ๋อปัจจเวกขณญาณอ๋อแบ่งยังแบ่งออกอีกนะ อืมยังแบ่งออกอีกนะ อ่า ได้นะหวังว่าคงได้เนื้อความดีมากเลยนะเรื่องความดีมากเลย อันนี้นะตามกาลอันสมควรนะเวลาแปลนะตอนนี้นะกาเลนะกาลังตามกาลอันสมควรอันนี้ถ้าแปลจำนวนภาษาไทยนะ อืม ถ้าแปลปกติธรรมดาประโยคหนึ่งสองก็ตลอดกาลตามกาลนั่นเอง อืมวันนี้ก็พอ